วินนะเว้ยไม่ใช่ แข่งหนังที่หลังกีฬา
นี่ครับโอ้ยมาทำอะไรกันเยอะแยะเนี่ย
หน้าก่อนหรือข้างหลังก่อน
พี่พี่พี่คนที่ได้สามหมื่นแปดต่อเดือนใช่ไหม
คนนู้นคนนู้น
คนไหนคนไหน
คนนู้น
คนไหนครับ อ๋อ
ปิดก่อนบังบังใบหน้าก่อน
ไม่ทันแล้ว
ตายแล้ว
ทำอะไรกันเยอะแยะ โอ้ย
ไปขอน้ำพี่โบกินสักหน่อย
ไปเลยพี่พี่โบพี่โบให้โค้กพี่วันนี้ <laughs> เนี่ย ไม่รู้ละ ถ้าวิดีโอเนี่ยไม่ได้ลงเพจผมเคืองแน่